SUV หน้าดุน้องเล็ก Corolla Cross ขนาดรถไม่ธรรมดาฐานล้อสั้นกว่าแค่ 2 เซนนะ เครื่องไฮบริดทั้งสวยทั้งประหยัดสเปคไทยลุ้นกันนะครับ วันนี้ที่สุดครับเราพาทุกคนบินมาไกลถึงอินโดนีเซียนะครับมาพรีวิวดูรถคันใหม่ครับของค่าย Toyota เขาที่มีลุ้นครับจะได้เปิดตัวในไทยช่วงปลายปีนี้ด้วยกับเจ้าคันนี้เลยครับ Toyota Yaris Cross ครับ SUV เนี่ยไซส์เล็กกระทัดรัดกว่า Toyota Corolla Cross แค่นิดเดียวนะฐานล้อคันนี้ครับยาว2เมตร62เซนสั้นกว่า Corolla Cross ครับ2เซนเท่านั้นหมายความว่าพื้นที่ในห้องโดยสารเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะเล็กกว่านิดนึงก็ตามแต่ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางแน่นอนเอาจะเป็นยังไงครับดีไซน์ภายนอกภายในนะครับรวมถึงขุมพลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตรับบทตากล้องนะครับพาทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมอันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะจริงๆแล้วอินโดเขาเปิดตัวก่อนไทยนะครับต้องบอกว่า Yaris Cross คันนี้เป็นคนละเวอร์ชันกับที่ขายนะครับในตลาดโลกในออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตัวนี้มันจะมีดีไซน์อีกแบบหนึ่งตัวรถเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับเป็นไงสวยไหม ไม่ใช่นี้นะครับ <laughs> ไม่ถึงรถคันนี้นะลองดูครับด้านหน้าเนี้ยต้องบอกว่ามาจาก Corolla Cross ย่อส่วนไฟหน้านะครับนี่เป็นไฟหน้าแบบ LED มันดูแบบดุขึ้นเห็นไหมมันดูเรียวขึ้นเนี่ย นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ มีกล้องรอบคันด้วยนะลองดูดิกระจังหน้าเนี้ยมันจะมีความแบบ3มิติครับดำๆนะแต่อันนี้เป็นชุดแต่งนะครับ GR Yaris นะครับเราจะเห็นไหม ตัวสเกิร์ตตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเฮ้ยใช้ได้นะดูดิแต่หน้ามันอาจจะทู่ๆไม่ได้ยื่นสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็มีคนคอมเมนต์บอกเฮ้ยทำไมต้องปากบึ้งอีกแล้วน้องบึ้งนะครับผมแต่มันดูดุไงเฮ้ยสวยสวยสวยใช้ได้อยู่นะครับลองดูล้อนะครับล้อที่ให้มาตัวนี้เป็นล้อปัดเงานะครับเป็นยาง Bridgestone Turanza นะเท่าที่เราดูนี่ขนาดเท่าไหร่นี้ 215/55 R18 เฮ้ยขอบ18เลยนะปัดเงา two-tone detail เนี่ยสวยใช้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันมีความแบบ cross ย่อส่วนเห็นเลยอะแต่ตรงนี้เขาตกแต่ง part นะครับมาด้วยนะครับเห็นไหมดูกระจกมองข้างครับ ดูดีเลยทีเดียวเห็นไหมนะครับแล้วก็ด้านนอกครับกุญแจเนี่ยมาพร้อมกุญแจ keyless ด้านนี้แบบสัมผัสนะแบบสัมผัส นะครับประตูเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยสังเกตว่ามันอาจจะไม่ได้คลุมลงไปเนี่ยถึงพื้นด้านล่างนิดนึงนะ เห็นไหมมันจะมีแบบ step สุดท้ายนิดๆหน่อยๆลองปิดให้เห็น นะอาจจะเลอะขอบขากางเกงนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นแหละนะตกแต่ง part ตรงนี้มีความคล้ายกันมากๆนะครับผมดูดีไซน์ด้านท้ายครับ จริงๆสวยนะ มันมีความคล้ายๆกับ Lexus บางรุ่นเอามาย่อส่วนนะครับ เห็นไหมเพราะว่า shape เนี้ยเป็นรูปตัว L ฟืบฟืบ สวยนะ พร้อมโลโก้ครับ Yaris Cross ตรงนี้ แล้วลองดูครับเนี่ย GR Part นะ เซ็นเซอร์ด้านหลังสเปคอินโดให้มา 2 จุด ดูสปอยเลอร์ครับ มีสปอยเลอร์ให้มาด้วยอย่างนี้นะ เสาอากาศครีบฉลาม มีแบบ roof rail หลังคาอย่างนี้นะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ ลองเปิดฝาท้ายนิดนึง โอ้ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ พื้นที่นี้มันใหญ่ใช้ได้เลยนะ ดูดิ ลองเอาที่เก็บของนี้ดึงขึ้น โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าต้องมาแข่งกับ Nissan Kicks อะไรเงี้ย Mazda CX-3 โอ้สบายสบาย โอ้ที่เก็บของโคตรกว้างอะฮะ มียางอะไหล่มาให้ไหมลองเปิดดูหน่อย โอ้โห อันนี้มันล้อหรือทุเรียนเนี่ย ให้มาด้วย เบาะหลังพับได้ด้วยนะแบบ60-40นะครับ สวยสวยฝาท้ายไฟฟ้าด้วย กดปิดลงมานะครับ แล้วก็โลโก้ครับถ้าเป็นรุ่นเครื่องไฮบริดเนี่ยเขาเปลี่ยนด้วยนะเป็นสัญลักษณ์แบบใหม่ของเขาเนี่ยจะเป็นวงกลมๆครับแล้วก็ตามด้วยคำว่า HEV ที่อินโดเนี่ยเขาเพิ่งโปรโมทอันนี้ขึ้นมาแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าโลโก้ Toyota เนี่ยต่อให้เป็นเครื่องไฮบริดแต่เขาไม่มีแบบเรืองแสงแล้วเพราะว่าเครื่องไฮบริดจะเป็นมาตรฐานใหม่ของ Toyota นับแต่จากนี้เป็นต้นไปใบปัดน้ำฝนหลังก็มีมาให้นะไม่ได้ตัดไปไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต่อกันดีกว่า โอ้แผงประตูข้าง เฮ้ยบุนุ่มด้วย เฮ้ยบุนุ่มอ่ะนี่ก็นุ่มนี่ก็นุ่ม เฮ้ย มันจะเกินไปหรือเปล่านะ ยุคหลังเนี่ยเรียกได้ว่า Toyota มีการพัฒนาแบบวัสดุคุณภาพในการตกแต่งห้องโดยสารเพิ่มมากขึ้นนะ เฮ้ยปรับได้8ทิศทางอ่ะ โอ้โห รุ่นพี่ยังมองค้อนนะอ่ะเข้าไปนั่งข้างในดีกว่า บรรยากาศ ต้องบอกว่ามันมีความแบบผสมผสานกลิ่นอายของ Yaris เนี่ยเข้ามาในเวอร์ชันนี้นะครับ ลองสังเกตนะการตกแต่ง ตรงนี้ดูดีเห็นไหม strip สีน้ำเงินตรงนี้เป็นผ้านะครับไม่ใช่ ambient light นะแล้วก็มีการใช้ piano black ตกแต่งตามจุดต่างๆอันนี้ก็ต้องระวังแบบรอยขนแมวนิดนึงแต่พวงมาลัยแบบ Yaris เลยอะ สวยดี อันนี้ฮะให้ทุกคนลองดูนะถ้าผมปรับตำแหน่งที่ผมขับปรับเบาะต่ำสุดนะครับหัวเนี่ยจะเหลือแบบเยอะพอสมควรนะอันนี้ผมสูง180นะแม้ว่าจะเป็นรถไซส์นี้แต่นั่งไม่อึดอัดเลยสบายมากช่วงขาตัวเบาะเนี่ยมีความคล้ายตัว Yaris เลยนะโอเคเลยนะครับ หัวเกียร์คันเกียร์ มีแอร์มาให้นะ เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ keyless มาให้ มี wireless charger มาให้ ช่องชาร์จครับ เป็น Type C 1 ช่อง Type A 1 ช่อง มีเตือนคาดเข็มขัดให้ทั้งคันเลย ดูดีนะ เบรกมือไฟฟ้าก็ให้มาครับ พร้อม auto brake hold นะ เป็นอย่างนี้เลย หน้าจอใหญ่มาก ดูดิ ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ อันใหญ่ใช้ได้ เฮ้ย กระจกหลังก็ตัดแสงออโต้ โอ้โห ให้เราอีกเนี่ย โอ้ มีหลังคาครับ panoramic ให้มาบานเบิ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ ถึงข้างหลังตรงนู้น เฮ้ย นี่มันรุ่นพี่Corolla Cross ยังอายเลยนะครับผม โอ้โห แล้วดูกล่องเก็บของ เปิดยังไงเลยเนี่ย อ่ะ นี่ครับ ไม่ใหญ่มากเนาะ มี power outlet 12 โวลต์อยู่ตรงนี้ เนี่ยลองดูดินะ อันนี้ตัว GR ใช่ไหมครับ ก็ตามสไตล์เขาเนาะ มีการปัก GR ไว้ตรงนี้นะครับ เนื้อหนังสัมผัสโอเคนะ ให้ลองดูใกล้ๆ เฮ้ย คุณภาพแบบดีเลยอะยืมคำนันเต้ยมาบอกหน่อย ไม่ขี้เหร่เลยนะ ไม่ขี้เหร่นี่สวยดูดี กล่องเก็บของ อ่ะโอ้โหแบบไม่มี soft นะ ก็แต่ก็ยังโอเคนะเทียบกับของที่ให้ เฮ้ย ที่มันแบบลดราคาไม่ถึงล้านจริงหรือเปล่านะ เข็มขัดนิรภัยปรับระดับไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างหลังกันดีกว่า อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวลองมานั่งข้างหลังดูเอ้ยประตูเนี่ยเปิดสุดก็โอเคนะ อาจจะไม่ได้กว้างมาก แต่ก็เข้าออกไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ อ่ะลองดูก้าวให้เห็นนะ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะปิดมาพื้นที่ช่วงขาครับนี่ข้างหน้าครับ ปรับตำแหน่งที่ผมขับนะ สูง 180 เบาะต่ำสุดนะครับ เท้าเอ้ยเท้าสอดเข้าไปได้ โอเคอยู่นะ ตรงกลางมีแอร์หลังมาให้ 2 ช่องซ้ายขวา ช่องแบบจิ๋วๆหน่อยนะ ดูเทียบกับนิ้วนะฮะ แต่ก็โอเคนะ ดีกว่าไม่มีมาให้ ด้านหลังเนี่ยดูวัสดุสิ test test คิดว่าบุนุ่มไหมเฮ้ยบุนุ่มว่ะ นี่ก็บุนุ่มโอ้รอบนี้ยอมรับเขาจัดเต็มจริงๆเลย แต่ดูครับสงสัยรีบประกอบไปหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยมือจับตรงนี้ก็มีมาให้ฟืบโอ้ยลูกเล่นดีดูดิ panoramic ครับ กว้างมาถึงแบบข้างหลังเลยนะครับ ตรงนี้นะ ตัวเบาะก็โอเคนะครับ นั่งสบายอ่ะเฮ้ยเอาจริง ๆ แล้วราคาจะเป็นตัวตัดสินนะว่าน่าสนใจแค่ไหน แต่เท่าที่ดูเนี่ย ดูดีมากเลย ดูครับ แขนวางตรงนี้สบายนะ ดูพนักพิงหัวตรงนี้นะครับ เบาะปรับเอนได้ด้วยนะ2 step เห็นไหมนี่ step 1 step 1จะประมาณนี้นะครับ step 2ลงไปอย่างนี้อ่ะถามว่านั่งสบายแค่ไหน เดี๋ยวลองนั่งให้ดูอันนี้ครับตำแหน่งที่ผมนั่งนะ สูง 180 นะย้ำนะ ดูพื้นที่ช่วงหัวครับ โอ้โห เกิน 1 ฝ่ามือนะ อันนี้เบาะตำแหน่งปรับชันนะ ปรับชันอันแรกอ่ะลองปรับเอนไป เอนได้ step เดียวนะฮะ ไม่ถึงกับเยอะมาก แต่ก็สบายอยู่ มันลงไปประมาณสัก 4-5 องศา ใช้ได้พนักพิงหลังไม่ดันขึ้นแต่มันก็ยังไม่ดันหัวนะ ลองขึ้นหน่อย สูงไปฮะเอาลงกลับดีกว่า เฮ้ย น่ากลัวจริงๆนะถือเป็นรถที่น่าใช้เหมือนกันนะ ขุมพลังใน Yaris Cross ตัวนี้นะครับมีให้เลือกด้วยกัน 2 แบบด้วยกัน แบบแรกนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับรหัส 2NR VE คุ้นๆไหมมันก็เครื่องบล็อกเดียวกับที่อยู่ใน Veloz นั่นแหละนะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ย106 แรงม้าแรงบิด 138 นิวตันเมตรนะครับส่วนบล็อกนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยนี่เป็นเครื่องไฮบริดนะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยรหัส 2NR VEX นะครับมี X ต่อท้าย พื้นฐานก็ใช้เครื่องเบนซินพื้นฐานเดียวกันนั่นแหละแต่มีการเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปนะครับตัวเครื่องอย่างเดียวเนี่ยลดกำลังลงมานิดนึงนะ 91 แรงม้า 121 นิวตันเมตร แต่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าครับให้กำลังเนี่ย 80 แรงม้า 141 นิวตันเมตร เขายังไม่บอกสเปคนะครับว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานรวมกันได้กำลังสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถมีโหมด EV ล้วนนะครับวิ่งไฟฟ้าอย่างเดียวได้ด้วย แต่คิดว่าได้ไม่ไกลหรอกนะครับ 1-2 กิโลเมตรเท่านั้นแหละ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ใต้เบาะด้านหลังนะครับขนาดแค่ 0.7 กิโลวัตต์อาวเอง แต่แบตตัวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแบบลิเธียมไอออนแล้วนะ ไม่ได้เป็นแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์สุดเก่าครับ อย่างที่เขาเคยใช้กับรุ่นอื่นๆในไทยนะ แต่ก็ต้องรอดูครับว่าสเปคไทยจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเท่าที่ลองดูเนี่ยน่าจะประหยัดไม่ธรรมดาเลยนะ แต่ขอติดไว้ก่อนนะว่าอัตราเร่งคันจริงเนี่ยจะแรงกว่า Veloz หรือเปล่า แล้วก็อัตราการเปลี่ยนน้ำมันจะเป็นยังไง หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องช่วงล่างนะครับ ขออนุญาตก้มให้ดูนะฮะ นี่ โอ้โหท่อไอเสียอย่างนี้เลยนะครับ มันก็คล้ายๆ Yaris Ativ นั่นแหละ เฮ้ยคุ้นๆไหมครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ย มันก็พื้นฐานอันเดียวครับกับแบบ Corolla Cross นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเอาเฟรมครับตัวพื้นฐาน Body Platform ด้านล่างเนี้ยเอามาจากตัว Yaris Ativ มากกว่า พามาดูอีกสีนะครับ อันนี้สีนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นเนี่ยในรถ Toyota เนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะ อาจจะเป็น Vios อะแบบสีแดงอิฐอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาเนี่ยพอกลับมาใช้กับ Yaris Cross อีกครั้งหนึ่งเอ้ย ก็ดูสวยใช้ได้นะ แต่ละคนชอบสีไหนเมื่อกี้สีขาว อันนี้สีแดงอิฐนะครับ อันนี้เป็นตัวตกแต่งครับ เป็นตัว GR เหมือนกัน ลองดูนะครับ ก็จะมีความหล่อๆ แต่งชุด part ดำชุดตกแต่งอะไรเงี้ยรอบคันนะครับ ราคาถ้าถามว่าที่อินโดเนี่ยเขาตั้งราคาขายเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยจะแพงกว่า Veloz นะครับ ประมาณ 20-40%เนี่ยขายประมาณ 812,000 นะถึง 1,20,000 บาทนะครับ พอคิดสัดส่วนนี้กับราคา Veloz ที่ขายในไทยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก นึกก่อนนะ คิดเลขก่อนตกแตกตกแตกตกแตกประมาณสัก 950,000 ถึง1,100,000 กว่าบาท แต่ราคาเนี้ยถือว่าแพงใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าคันนี้ครับขึ้นลายผลิตที่บ้านเราแล้วเนี่ยราคาอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะ ส่วนตัวผมนะครับคาดการราคาเอาไว้นะอยู่ที่ประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านบาทบวกลบนะครับถ้ามีหลายรุ่นย่อยเนี้ยอาจจะสตาร์ทประมาณ 800,000 ปลายๆนะถึง 1 ล้านนิดๆนะครับแล้วก็มารอลุ้นกันว่าปลายปีนี้ครับ Toyota เนี่ยจะวางขายเจ้าคันนี้นะเปิดตัวออกมาที่ราคาเท่าไหร่ และจะนำเข้าจากอินโดหรือขึ้นลายประกอบที่โรงงานในไทย HR-V เนี่ยเดือดแน่นอนครับไซส์ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะแม้กระทั่งรุ่นพี่ Corolla Cross ในค่ายนะเอ้ยงานนี้อาจจะมีหนาวมีเคืองก็ได้เลยนะครับผมเหมือนเขาเอาบทเรียนครับจาก Yaris Ativ เนี่ยมาเปิดตัวกับ Yaris Cross อีกครั้งหนึ่งถือว่า Toyota ครับเปิดศักราชเดินเกมใหม่ด้วยออปชันที่แน่นเต็มคันนะครับบวกกับราคาที่เย้ายวนใจแล้วก็เครื่องครับเป็นขุมพลังไฮบริดมีตัวเลือกแบบนี้ด้วยนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเราจบการพรีวิวไว้ที่เท่านี้นะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยวันนี้ครับผมออฟพิธีกรขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย